สวัสดีค่ะวันนี้ อรไทยนะคะสิพามาเก็บเห็ดนะคะสิมาหาพามา หาแนวอยู่แนวกินนะคะนำป่านำดงนะคะ นี่ซึ่งเฮาก็ได้มาแล้วนะคะ เห็ดเผิงนะคะ ไปค่ะไปค่ะย่าง หาเบิ่งนะคะ และแล้วนะคะ สายตาเฮา ก็มา สะดุดตานะคะ นี่ค่ะ นี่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 คือสิ่งที่เรานำหานะคะ คือเห็ดดอกนี่ค่ะ พ้อแล้วนะคะปื๊ด แต่เสียดายนะคะแต่เราอยากถืกฝนแหน่ ไปค่ะไป เอาย่างหาอีกนะคะ มามาค่ะ มาค่ะ สิพาย่างเลาะ ป่า โอ้ย ย่างเลาะหาจนเมื่อยนะคะ ยังบ่ทันได้เพิ่มเติมอิหยังอยู่ คือสิได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ หมดกะตา ย่างต่ออีกนะคะ